สวัสดีฮะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหนีเมียมาเพลียกับปลา Channel นะฮะผมวันนี้ก็ออกหมายกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับพวกผมนโดนมอสแล้วก็ผมครับเอกกี้เชฟกระทะดำเดี๋ยวสายๆจะมีกองกำลังจากลพบุรีมาเสริมทัพด้วยนะครับคือหมู่หนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้านะฮะ ตัดภาพมาที่การประกอบเบ็ดของพวกเราอีกแล้วนะฮะนี่เป็นไงอุปกรณ์เต็มคาราเบลเหมือนเดิมนะฮะโอ้โห ทีมงานนี้นะครับ ทีมงานโทรบอกว่าจะออกหมายกันถามว่าหมักเหยื่อเลยไหมบอกไม่ต้องหมักหมูรอเลยดีกว่า <laughs> นี่เป็นภาพบรรยากาศยามเช้าๆฮะ วุ่นวายหน่อยฮะช่วงนี้ นี่เป็นไงดูการตีไม้แรกของนโดฮะนี่ไล่สายไล่น้ำดีเหมือนเดิมทำเนียนเหมือนเรียนมานะฮะ โอ้โหดูนี่เป็นไงโอ้โหนี่เสื้ออย่างเท่สั่งชุดใหม่ไปจ่ายตังไป2 อาทิตย์แล้วยังไม่ได้เสื้อเลย <laughs> ดู นี่ก่อนตกก็ต้องเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนี่พวงมาลัยคนละหนึ่งพวงนาข้างๆถึงก็หัวเราะ <laughs> เขาเตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์เราเตรียมพวงมาลัย โอ้เป็นไงครับดูกับข้าวพร้อมเสิร์ฟ กินข้าวเสร็จเลยก็ต้องไหว้เจ้าที่ต่อนะครับพวงมาลัยไม่ใช่ไม่ได้ผลแล้วตอนนี้ตอนบ่ายแล้วปลายังไม่ได้เลยดูฮะพอลาเจ้าที่เสร็จเบ็ดพันกันเลย <laughs> ที่ ข้างๆได้3 ตัว10 กว่าโลแล้วครับ
พญานาคแก้เบ็ดไม่เสร็จเลย แม่ย้อย
เอาละฮะตอนนี้หมู่หนึ่งก็มาถึงแล้วนะฮะโอ้โหเป็นไงเก็บภาพไปก่อนตอนนี้ก็3 โมงแล้วยังไม่ได้ปลาเลยติดตามชมตอนต่อไปครับผมตอนนี้ก็ออกมาเติมของนะฮะเสบียงเพียบเลยเหล้าก็หมด <laughs> ออกเติมของนี่เป็นไงมากันแล้วครับหัวจ่ายครับน้ำมอนฮะติดตามตอนต่อไปครับผม เรียบร้อยฮะ 5:30 เก็บอุปกรณ์ครับผมพับผ้าใบโดยน้ำมอสกับนโด ถ่ายทำและภาคโดยผมเอกกี้ชีวัฒดำนี่ครับก่อนกลับก็เอาบรรยากาศยามเย็นฮะที่หมายมาฝากกันนะครับสวยๆนี่ อุปกรณ์เต็มหลังรถเหมือนเดิม โอ้โห สุดยอดครับ
เรียบร้อย เฮลเดย์
สำหรับทริปนี้พวกผมทั้ง3 คนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทริปหน้าว่ากันใหม่
แม่ย้อย
วันนี้แฮวเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ